มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บรรยากาศปาร์ตี้สละโสด ผู้จัดการของแอฟแซวกันใหญ่คู่ต่อไป บรรยากาศน่ารักและก็อบอุ่นสุดๆนะคะในงานปาร์ตี้สละโสดของเปิ้ลผู้จัดการส่วนตัวของแอฟทักษอร งานนี้บอกเลยว่าอบอุ่นจนคนโสดต้องอิจฉาเลยค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีโมเมนต์สุดซึ้งที่แอฟเองเขียนอวยพรด้วยประโยคที่ชวนยิ้มว่า สาวน้อยวันนั้นจะออกเรือนแล้ว ยินดีด้วยที่สุดค่ะเปิ้ล love you ยังมีแซวสนุกๆที่ทำเอาแฟนๆหัวใจพองโตนะคะ และแน่นอนค่ะแซวอะไรกันไปถึงไหน ก็ถึงคู่หวานของแอฟนนกุลไงจ๊ะ หลายคนเห็นบรรยากาศงานนี้แล้วอดจินตนาการไม่ได้ว่า วันหนึ่งปาร์ตี้สละโสดของแอฟและนนกุลจะเกิดขึ้นจริงๆ จะอบอุ่นฟินเบอร์ไหนกันแน่อ่ะอย่าเพิ่งรีบเขินแทน เพราะว่าน้องนนกุลเขาประกาศกร้าวไปแล้วว่าไม่เกิน 3 ปีจะลั่นระฆังวิวาห์แน่นอนค่ะ แถมยังแอบกระซิบว่าตอนนี้ก็แฮปปี้สุดๆ งานนี้แฟนคลับก็ได้แต่รอลุ้นนะคะว่า 3 ปีที่ว่าจะเริ่มนับตั้งแต่ปีไหนกันแน่ โอ้ยงานนี้ใครเป็นสายมโนเชิญต่อคิวเพราะว่าไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นปาร์ตี้สละโสดของแอฟในทีมฟรุ้งฟริ้งและก็นนกุลในลุคเจ้าบ่าวสุดอบอุ่นเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าแฟนๆเกาะติดทุกโมเมนต์ไว้แน่นๆดีกว่าค่ะ งานนี้บอกเลยว่าคู่นี้เขาหวานกรุบแบบที่คนโสดน้ำตาตกแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ